เดี๋ยวกูเอานี่ให้ลูกค้าดูก่อน แต่งานมันสวยมากอ่ะ
อืม
เนาะ
เหมือนวันแล้วเนาะแล้วยังงานต่อนี่
รอบนี้คืองานแบบ สวยจ้ะ สวย
เนาะมีเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวก่อนรีวิวขอโชว์ไอที่รีวิวให้ลูกค้าเมื่อกี้ได้ไหม คืองานตัวเนี้ยน้องนี่เพิ่งเห็นแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าคนอื่นน่ะเคยซื้อแบบนี้หรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นงานแบบ อารมณ์แบบนี้ลูกค้า จริงๆอ่ะคือว่าเรื่องของเรื่องคือว่ายังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเราขายไอ เหลืองใสให้หมดเมื่อวานเนาะแล้วก็ชมพูอ่ะกะว่าจะไลฟ์แต่ว่าคือลูกค้าที่เขามารับเขาก็จะมาเอาของเองแต่เขาว่าเฮ้ยพี่นี่งานเนี้ยแบบ คือจริงๆลูกค้าแบบ ชอบแบบอารมณ์ประมาณนี้นี่ก็ไม่เข้าใจแต่ลูกค้าบอกว่าถ้าไปซื้ออ่ะที่มันเป็นแบบว่างานญี่ปุ่นงานเกาหลีอ่ะแบบนี้มันเป็นแบบถักแบบทออ่ะคือแบบมันแพงมากแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยสวยไม่สวยเพราะว่าไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วเปิดกระสอบเนี้ยคือมันสวยมากแต่เดี๋ยวจะรีวิวกระสอบที่ยังไม่ได้แกะให้นะคะแต่ขอรีวิวกระสอบนี้บอกก่อนเลยว่า สีชมพูเนี่ยมันจะติดทอนะคะมันจะติดถักติดทอแบบนี้แล้วก็ติดเดทมาเดี๋ยวลูกค้าดูกระสอบที่จะแกะใหม่ก็ได้แต่ว่ากระสอบนี้มันแกะแล้วมันเพิ่งแกะเสร็จเนาะเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่า มันแบบมันจึ้งอยู่อะไรอย่างงี้นะคะคือแบบเปิดออกมาเฮ้ยอะไรอย่างงี้นะคะมันจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบถักทอนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นผ้าแบบอารมณ์ประมาณ กระสอบนี้นะ กระสอบเนี้ยครึ่งกระสอบจะเป็นแบบ อันนี้แต่คืออันนี้นิ่มคัดส่งคัดแบบว่า คัดตัวสวยส่งแล้วเนาะเพราะว่าแบบว่าเวลาลูกค้าที่เขาจะเหมาเป็นแบบ ที่เขาจะสั่งปิดตู้หรือว่าเขาจะสั่งเยอะเขาไม่ได้ต้องการแบบจะเห็นหางเขาแค่อยากรู้ว่าหัวในกระสอบมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็เลยแบบว่าต้องทำคลิปส่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่านิ่มขายหน้าไลฟ์นิ่มก็แกะให้ดูแบบว่า เป็นชั้นผ้านั่นแหละแต่อันนี้คือทำส่งเขา กระสอบเนี้ยมันจะเป็นผ้าแบบเนี้ยเยอะ อันนี้คือกระสอบสีชมพูนะคะลูกค้า เนี่ยมันจะเป็นผ้าแบบเนี้ยแล้วคือแบบลูกค้าบางคนเขาเป็นสายแบบว่าสายถักสายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบนะคะเนาะเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยคือถ้าไปเขาบอกว่าไปเปิดกระสอบเกาหลีอะพี่นิ่มเป็นหมื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยนี่ก็ไม่เคยเจออันนี้เพิ่งเจอนะคะ เพิ่งไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอหรอกแบบ น่าจะเจอแหละแต่ว่ามันไม่ได้อันนี้แต่ว่าอันนี้คือแบบลูกค้าบอกโอ้สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ รีวิวให้ดู แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะไหมอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ต้องส่งให้แบบเจ้าใหญ่เขาตัดเหมาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบ สไตล์ผ้าแบบผ้าถักผ้าทออะไรอย่างเงี้ย มึงเข้าดูเฟซกูว่าแบบว่ามันเม้นได้หรอ มันชอบเม้นแบบไหน เนี่ยลูกค้าน่ารักมาก มันจะเป็นผ้าแบบนี้ ผ้าแบบ เนี่ย เป็นขอบเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นไหมพรมที่แบบ นี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ แบบนี้ เนี่ย จะเป็นงานแบบเนี้ย เนี่ย เยอะกระสอบนี้คือแบบจึ้งๆเลยอะ เนี่ย นี่ เนี่ยลูกค้ามันจะเป็นแบบสไตล์แบบถักถักทอทออ่ะ นี่ มามียังมามีใครเม้นมาหรอลองเม้นมา ลองเม้นคือนะ
ติดต่ออีก
เนี่ยลูกค้า บางคนเขาก็จะชอบเล่นสายนี้เนาะอ๋อ หน้าร้านที่คัดผ้าเปิดไหมคะเปิดค่ะขึ้นละขึ้นละ เนี่ยถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนิ่มขอดูหลายๆ เดี๋ยวนิ่มขอเปิดก่อน เพราะว่าลูกค้าเปิดลูกค้าก็เจอแบบนี้แต่ว่าไม่รู้ว่านิ่มเปิดจะเจอไหม เนี่ยพี่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยแล้วมันเป็น Uniqlo ด้วยนะคือแบบผ้ามันดีอ่ะ เนี่ย แล้วก็เดทอันนี้คือกองเดทเลยนะตรงเนี้ย
เท่าไหร่คะ
ตรงนี้คือกองเดทเลยนะคะ อันนี้ปล่อยเป็นก้อนนะ
เท่าไหร่คะ
อ่ะหน้าร้านนะคะหน้าร้านนะ หน้าร้านจะอยู่ที่ 4,900 นะคะ แล้วก็ถ้าใครรับเยอะนะมันมีราคาส่งให้ กองนี้เป็นเดทแล้วก็กองนั้นก็คือ สวยบ้างไม่สวยบ้าง เนี่ยลูกค้า ถ้าสำหรับกระสอบคือเปิดทุกกระสอบอะเจอเดทเยอะทุกกระสอบแต่ว่าบางกระสอบก็ไม่ได้เจอเยอะขนาดนี้ นะคะแต่เจอเดททุกกระสอบเลย สำหรับสีชมพูนะ เนี่ยคืองานแบบ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ เดี๋ยวนี้จะแกะเป็นกระสอบให้ดูนะคะ เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบถักถักทอทอมานะ แล้วแบบงานแบบ ไม่เคยเจอเหมือนกันอะแต่สวย ใครชอบแบบนี้นะคะอันนี้คือถ้าลูกค้าแบบเนี่ยลูกค้ามันจะเป็นแบบเนี้ย <coughs> นี่ น่ารัก อันนี้กองที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบ ผ้าแบบเนี้ย ที่แรกตกใจเฮ้ยจะสวยหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย คอด้วยนะเมื่อกี้คอด้วย สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอุ้ยสรุปสวย อ่ะโอเคเดี๋ยวนิ่มจะรีวิวเป็นก้อนให้ดูนะคะลูกค้าท่านไหนที่ สนใจนะ หรือว่าถ้าใครที่รับเยอะรีบทักหาแอดมินหน่อยเพราะว่า คือน้องนิ่มส่งเจ้าคือน้องนิ่มรีวิวให้เจ้าใหญ่แล้วน้องนิ่มไม่รู้ว่าเขาจะตัดไปเท่าไหร่มันมีประมาณ100กระสอบมั้ง อันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวนิ่มจะรีวิวตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้เป็นคนดังมีแต่คนมาถ่ายอะไรก็ไม่รู้ อ่ะฮะ เก็บเลยก็ได้ แล้วกระสอบเมื่อกี้ใครจะรับก็ทักหาแอดมินนะ อ่ะอันนี้นิ่มจะเปิดลูกใหม่ให้นะคะสวัสดีลูกค้าที่เข้ามานะคะท่านไหนที่จะดูนะคะอันนี้จะเป็นรีวิวเหลือไอ้เหลืองขายหมดแล้ว ชมพูใสชมพูใสนะคะ LSS LSS ชมพูใสนะคะ โอ้โห อันนี้คือชั้นผ้า นี่ขอโทรศัพท์มาถ่ายให้ผมกันมั้ง
วิดีโอ
ฮะ กดวิดีโอ
โอ้
ถ่ายก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวนี้พาไปดูใกล้ๆวุ่นวายขนาดเนื้อวันนี้นะทุกคน ถ่ายชั้นผ้าให้กูหน่อย สวัสดีเจ้าสวัสดีจ้า อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยมันจะมีงานถักงานทอเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าแต่ละกระสอบมันจะเจอเยอะหรือว่าเจอน้อยหรือว่าไม่เจอนะคะแต่ว่าเท่าที่เปิดอะเจอทุกกระสอบ เอาไปลุ้นเอา ลูกค้าดูสี โอ๊ยไม่ไหว อันนี้เหลือประมาณ100 ลูกถ้าใครจะรับก็ทักหาแอดมิน นี่ให้ดู นี่ ให้ดูใกล้ๆก่อน กระสอบเดียวเราจะขาย 4,900 เพราะว่าเจ้าใหญ่สั่งเยอะเดี๋ยวเขา จะด่าเอาขายถูกเกินไป ขายถูกเกินไปมุ้ยนะคะแต่ว่าถ้ารับเยอะอ่ะมีเลทให้นะคะ อีดีลูกค้าดู <laughs> อ่ะโอเคไลฟ์เลยนะคะไลฟ์เลย วันนี้เราจะต้อง ใครอยู่เชียงใหม่ก็มารับไปเองนะจ๊ะรับน้องไปเองนะจ๊ะ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการส่งค่ะ อ่ะ รีวิวเลยนะ โอ้ยสวยนะจ๊ะ แต่ว่าแต่มีแต่นะ ของนิ่มตรงสเปคนะคะแต่อาจจะมีหลุดที่มันเป็น ที่เจอทุกกระสอบมันอาจจะหลุดคอตตอนมาสักประมาณ 2-3% นะคะ แต่ว่ามันถือว่าไม่ใช่งานแบบหลุดนะ โอ้ยลูกค้า ผ้าใหม่ ดึงตรงไหนดี เอาใครจะเอาก็โทรหาน้องแอดมินเองนะจ้า เดี๋ยวมันจะมาเหลือนะคะ นี่กูต้องเอาเหล้าเบียร์ปิดปากละข้างเนี่ย กูกำลังจะไลฟ์อยู่ ลูกค้าได้ยินเสียงนี่ไหม ไม่เป็นไรเสียงนี่ก็เหมือนทรโขงนั่นแหละทรโขงดีๆนี่เอง โอ้ลูกค้า
สวย
ตายละสวยจ้า
ไม่ค่ะ
ใหม่กิ๊บ อันนี้ไปลุ้นปักลุ้นถักกันเอาเองนะคะ อันนี้เหมือนจะถักจะอยู่ข้างล่างนะกระสอบเนี้ย แต่เมื่อกี้ถักอยู่ข้างบน งานสวยนะเจ้า นางสวยนะเจ้า กู มี กูอะบอกไอ้ตึกว่า เนี่ย ตู้เนี้ย ก่อนจะเข้าเนี่ย นี่จะไปบนเลย นี่จะไปบนเลย ขอให้มันปัง แล้วแบบว่าไอ้ตึกก็ถามกูว่า บนเท่าไหร่อะไรเงี้ยบน คือแบบไปบอกมันไงว่าแบบเอ้ยเกดมันไปบนแบบหลวงพ่อทันใจนะอะไรเงี้ย ที่มันทำ YouTube อะไรเงี้ย ไปเมาส์ให้ฟัง
อืม
แล้วนางก็บอกว่าจะบนเท่าไหร่ แล้วนางก็บอกว่าเนี่ยบน100พออะไรเงี้ย100พวงอะไรเงี้ย แล้ว
ฟังนะแล้วฟังหัวนะ
ไม่ ฟังกูจบก่อนตลก แล้วกูก็บอกว่าไม่ได้ ถ้า100พวง ถ้ามันแบบ ถ้ามันแบบ ถ้ามันอาจ เขาอาจจะแบบไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย กูว่า ไม่พันพวงก็หมื่นพวงไปเลยหรอ หมื่นพวงเลยอะ ตาอัน แล้วมันก็ พี่ว่า100พวงพออ่ะ <laughs>
หายใจไม่ถึง
แล้วพอตู้เข้าแล้วก็ผ้ามันงามเนาะ แล้วมันก็นั่งเป็นกำกึด แล้วกูก็ว่า เป็นไรอ่ะ อัน แล้วไปบนไว้กี่พวงคะสรุปอ่ะ แล้วกูว่า จะไปทันได้บนอะไรลืม ดีมาเสียตังค์
นะอย่างน้อยก็เอาไปฮุบเปิลละสัก100พวง
ฮานะ
ขนาดอยู่ไกลแล้วเนี่ย
ลูกค้าผ้าสวย กว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ น้องนิ่มแทบจะขูดกระดูกขูดเลือดตัวเองมาซื้อของแล้วนะคะ ลูกค้าขา ลูกค้าที่รักค่ะ สวยนะคะ นี่ ขอบแบบน่ารักน่ารักจมูจามิ นี่ ผ้าสะอาดมากทุกคน ดูสิจ้าวันนี้เป็นอะไรไม่รู้เนื้อหอมมากมีแต่คนโทรหา ฉันอะไรนักหนาทำงานอยู่จ้า ซื้อขายของอยู่นะจ้า ถ้าไม่ขายเดี๋ยว ไม่มีที่อยู่แล้วเดี๋ยวสามีไล่ออกจากบ้านนะคะไม่ทำงานทำการ ลูกค้าสวย เอาใครจะฮับก็ฮับนะจ๊ะยังไม่ได้ปล่อยใครไปเยอะค่ะยังเหลือประมาณ100 ลูกนะ ใครจะรับให้ทักค่ะแอดมินเลยใครจะซื้อเยอะก็ด่วนหน่อย สวย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยดูสิลูกค้า น้องนี่มีกางเกงราคาย่อมเยาไหมขายาวเดี๋ยวนี่เอามาให้พี่ตู้หน้านะ ตู้หน้ามีหลายอย่างเลยสวัสดีค่ะน้องนิ่มช่วยน้ำไหมชุดว่ายน้ำยังเป็นล็อตเดิมอยู่เลยอ่ะลูกค้า ชุดว่ายน้ำคือมันจะไม่มีเข้ามันจะมีล็อตเดิมถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าขายหมดแล้วแบบว่าลูกค้ายังติดใจแบบเดิมก็สั่งได้นะคะเดี๋ยวลดให้เนาะเพราะว่าตอนนี้ที่จีนอ่ะมัน เขา ทำของหนาวแล้วลูกค้า สมาธิกูไม่อยู่แล้วตอนนี้เสียงดังมากเลยข้างเนี้ย โอ้ย สวย จริงๆ อันนี้ไม่ต้องทำรีแพ็คแล้วค่ะน่าจะหมดที่กระสอบนี่แหละค่ะ นี่ จริงๆอยากเอางานถักให้ดูจังเลยรู้สึกว่า happy มากกับงานถักอะลูกค้าดูดิ ผ้ามันสะอาดมากเลยนะ กระสอบนี้ประมาณ500ตัวค่ะลูกค้าขา ประมาณ500ตัวนะคะ 49เจ้า49เจ้าแล้วก็2กระสอบขึ้นไปเดี๋ยวลดให้นะจ้า ใครจะรับเยอะก็ลดได้ ถ้าใครจะเอาเป็นร้อยก็ต้องตอนนี้แล้วนะเด้ออันแบบตานนะเจ้า เพราะว่ามันสวย เพราะว่ามันสวยอ่ะ อะไรจ้าตะโมน อันนี้ก็ติ้นวินแต่บอก อันนี้ถักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะเป็นงานแบบงานไหมพรมมากกว่ากระสอบเนี้ยหรือว่านิ่มยังไม่เจอถัก เดี๋ยวนะ จริงๆมันสวยมากแล้วก็หาถักอยู่ โอ้ลูกค้าดูตัวนี้ดิ วันนี้นี่จึ้งมากนะแม่จึ้งมาก ค่าขนส่งจ่ายเองนะคะลูกค้าขา ค่าขนส่งจ่าย business เองนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ350ถึง700 บาทแล้วแต่พื้นที่นะน้องนิ่มส่งจากเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ารับเยอะก็ลดคอกไปเลย ลดคอกก็จะถูกลูกค้า แล้วก็ถ้าใครอยู่โซนอีสานก็จะถูกนะคะเพราะว่าใช้จีรศักดิ์ขนส่ง ถ้าอยู่โซนอีสานอ่ะ จะใช้จีรศักดิ์มันจะถูกเนาะ นี่ โอ้ยลูกค้าดูสิ อันนี้มันเป็นแฟชั่นนะจ๊ะลูกค้ามันไม่ได้ขาดมันไม่ได้ปุดนะคะมันเป็นแฟชั่น อ่ะ นี่ สวยจ้า โอ้ลูกค้าดูสี สีดีงามมากลูกค้า ลูกค้าสีดีเวอร์ อัน ถ้าตู้นี้หมด ตู้หน้ามาเป็นสีส้มใส หลังจากสีส้มใสนะคะลูกค้าขาอาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าอันนี้น้องนิ่มสั่งที่โรงงานทำประมาณ2 เดือนกว่านะ กว่าจะได้มาแต่ละตู้คือแบบนานมากนะคะมันแบบว่า มันมีโรงงานที่ทำให้เราที่มันแบบผ่านเลยแค่2โรงงานคือโรงงานอื่นคือไม่ได้เลยนะคะก็เลยต้องรออย่างเดียว เนาะ ถ้าใครสั่งตู้คอนเทนเนอร์ช่วงนี้คือจะรองานที่ดีๆอ่ะคือจะออกมาช้ามากลูกค้า งานที่ดีๆคือออกมาช้าแต่ว่ามันก็โอเคตรงที่ว่า เราไม่ได้ปวดหัวนะคะ แล้วข้าเจ้าก็ถ่ายถูกนะคะ ดูดีน่ารักเวอร์ เนี่ยโอ้ยลูกค้า ตายแล้วตายแล้วสวย ดูดิ เนี่ยคือแบบทุกอย่างที่แบบลูกค้าชอบ มันก็มีทุกอย่างเลยอะ ใหม่กิ๊บเลย นี่ 4,900 ค่ะ แต่ถ้าใครรับเยอะก็ลดได้นะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี่ฟังราคาผิดอะ นึกว่า 4,500 โดนด่าเลยจ้ะ โดนลูกค้าด่า พี่ดิม เดี๋ยวหนูคืนนะ ไม่ใช่นิ่มก็เลยปล่อยไปได้ประมาณ5กระสอบมั้งที่ราคานั้นนะ คือมัน 4,900 นะลูกค้า แต่ว่าถ้าใครรับเยอะอ่ะมีราคาส่งให้นะคะ มีราคาส่งให้ถูกๆ แต่ถ้ารับน้อยก็ราคานี้มันเป็นราคา standard เนาะ ของทุกโกดังแหละนะคะ ราคา standard อ่ะ โอ้ยลูกค้ากระสอบนี้แฟชั่นเยอะมากดูดิ โอ้ยลูกค้าสวยอ่ะ มันมีความติ้นวินตอนว่อนน่ะ อันนี้กระสอบ LSS กระสอบสีชมพูจ้า กระสอบชมพูนะ ลูกค้า ผ้าสะอาดมาก สีดี ดูดี โอ้โหลูกค้า มะ คนเหนือก็จะฮ้องว่ามะ มันงาม อ่ะ โอเคนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวให้ดู ยังจกไม่หมดเลยดูสีผ้าสิ ดูสีผ้าเขาก่อน โอ้ยมีถักไม่เยอะนะอันเนี้ย แต่ว่าคือผ้าดี คือสีดีคือสะอาดมาก โอเคนะคะ ใครจะรับนะคะสามารถสั่งได้เลยจ้า งานมีตะอีนะเจ้า นี่ดูสวยทะลุออกมาเลยเห็นไหมเนี่ย อ่ะโอเคนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะลูกค้าดูสีมันดูสีมัน โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นิ่มไปก่อนนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถสอบถามแอดมินได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ